เออบรรยากาศสุดยอดเลยพุ่น แน่เปเลยพุ่นเลือกเอาเลือกนอนเด้อเปเด้อพุ่น หลาย บริการมีฮอดเปนอนเล่นบ่เด้อ คักบ่บาด เพิ่นเข้ากรุงเทพมากินข้าวพร้อมเด้อ เพิ่นโอ้ยคักปานหยังบัดนี้ มาหาแบบสั่ง ลาบสั่งต้มเด้อ คนกินหลายลาบ เด้อ ออกมาแต่คลังสินค้าโลตัสนี่แหละ จักโลมาฮอดนี่ โอ้ยสิบโลอยู่เด้สิบกว่าโลครับเลยโรงพยาบาลมา ก็นั่งกินก็เดี๋ยวมาสั่งหลายเด้อเด้อมาเด้อ ไม่ได้สั่งอยู่ แขนเปท่า สุดยอดเด้ ต้นพรรษาเลยต้นบนเนี่ยพุ่นน่ะต้นใหญ่ โอ้คัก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  ต้นรถจอดอยู่พุ่น บรรยากาศแน่นอนขนาดเลย อืม ยอด มันมีปลาหอยแล้วข้างหลัง ยอดกินกันก่อนเข้ากรุงเทพ เปท่า ออกมาตั้งแต่คลังสินค้าโลตัสนี่ประมาณ สิบกว่าโลอยู่ครับสิบกว่าโลอยู่ เลยปั๊มบางจากมา ผ่อนคลายจักหน่อยแล้วก็เดินทางกลับ เออสุดยอดอาหารบรรยากาศนี่บ่มีเด้อแบบนี้เด้อ แต่ปีนี่ก็สิบปี สิบกว่าพู้นแหล้ว โอ้ทางนี้อีกพู้น ตั้งชื่อร้านให้เพิ่นโลดร้านมีเปเด้อร้านนี้ร้านเปโลดก็ได้ มีเบิดทุกอย่างเลย ก้อยมีลาบมีอาหารตามสั่ง มาเด้อขาเข้ากรุงเทพออกมาแต่ขอนแก่นพู้นล่ะ คนรถหลายๆดอกผู้ที่หม้องยูเทิร์นรถรถรถบรรทุกจอดหลายๆ สั่งกับข้าวอยู่ครับเลือกโต๊ะอยู่ข้างนอก มากับกดไลค์กดแชร์บ่พลาดเด้อครับ ภารกิจขอนแก่น ก้อยเลาแซ่บเดะก้อยเคยมาแต่กินหลายเทื่ออยู่เด้อครับร้าน เก่งมาก เดี๋ยวครับตัวนี้รถ เอาเฮ้ยมาเด้อ ผ่าน เขาเด้อ โอ้ เป บ๊ายบาย